อัปเดตพลังเดือนมกราคม ที่รักทั้งหลาย สุขสันต์วันปีใหม่ เราพบว่าตัวเองกำลังเดินทางข้ามความว่างเปล่า ที่นำเราไปสู่จุดหมายปลายทางใหม่ การสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่ ขัดแย้งกันในขณะนี้ เนื่องจากเดือนสากลที่เก้าของเดือนมกราคม เตือนเรา และเป็นจุดสนใจ และความตั้งใจของเราที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะไปที่ไหนต่อไป หมายเลขเก้าหมายถึง ระยะที่หลายคนอยู่ณเวลานี้ เวทีที่เราฉลาดก้าวเข้ามา มุ่งความสนใจ ไปที่แสงสว่างภายใน ความจริงเพื่อเดินท่ามกลางเงามืด จนกว่าจะถึงฝั่งใหม่ โดยใช้เพียงพยากรณ์ภายในของเรา เพื่อนำทางผ่านความเป็นจริงในปัจจุบันของเรา ในความเป็นจริง เราไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการแยกแยะว่า แนวทางใดที่สอดคล้องกับตัวตนพระเจ้าของเรา และวิธีใดที่ไม่รับใช้เราอีกต่อไป และแม้ว่าเส้นทางแห่งความสันโดษไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องฟังคำแนะนำจากสวรรค์ภายในของเรา ก่อนที่จะให้กำเนิดความจริงใหม่นี้ ซึ่งเรามีแง่มุมที่สูงกว่าของเราอาศัยอยู่ในนั้นแล้ว นี่เป็นเดือนที่เราจะมุ่งเน้นไปที่ความกตัญญู ความรัก และความเห็นอกเห็นใจ เนื่องจากเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะต้องให้ความกระจ่าง ความเข้าใจที่สูงขึ้น และเหนือสิ่งอื่นใด คือความเป็นกลางในสิ่งที่เรากำลังเห็น และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราสามารถห่อหุ้มอยู่ภายในพระเจ้าได้ นี่เป็นเดือนหนึ่งเช่นกัน ที่หลายๆคนจะเพาะหรือทำต่อไป หากวงจรการเพาะส่วนบุคคลได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หนึ่งเดือนเพื่อทบทวนการสร้างสรรค์ของเรา การเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราไม่ต้องการสัมผัส หรือเปลี่ยนเส้นทางพลังงานของเราไปสู่การสร้างสรรค์ที่แตกต่างออกไป เราได้เริ่มต้นเดือนมกราคม ด้วยกิจกรรมสุริยะมากมาย
ด้วย
เนื่องจากดวงอาทิตย์ใจกลางของเรา กำลังเคลื่อนพลาสมาที่ลงมาอย่างหนาแน่น เพื่อสร้างวัตถุที่เบาและการเชื่อมต่อแบบโมนาดิกต่อไป
และ
เรากำลังถูกเรียกให้สื่อสารกับสิ่งที่เราเป็น เชื่อมต่อตัวเองเข้ากับแง่มุมสีทองของเราอีกครั้ง และปล่อย ให้มีการเชื่อมโยงที่สูงกว่า กับจิตวิญญาณของเรา พระสงฆ์และเหนือสิ่งอื่นใด กับระนาบที่ส่องสว่างของพระเจ้า เดือนที่ปกครองโดยพลังงานราศีมังกร และราศีกุมเตือนเราถึงพลังงานของโลกและอากาศ ปกครองสวรรค์บนดาวเคราะห์ของเรา ในปีใหม่นี้ เรามีดาวอังคารเข้าสู่ราศีมังกร ในวันที่ สี่ มกราคม ไม่กี่วันต่อมา คือวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พระจันทร์ใหม่ให้อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา ราศีมังกร พร้อมด้วยดาวพุธเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ สิบสาม และดาวศุกร์ตามมาในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ราศีมังกรมอบแก่นแท้ที่จำเป็นสำหรับเรา ในการส่องสว่างตัวตนมนุษย์ของเรา เพราะนั่นคือสิ่งที่ราศีมังกรทำ ค้นหาการส่องสว่างในตนเอง ผ่านงานภายในที่มีการรับรู้ ในทางกลับกัน ราศีกุมช่วยให้เราปลดปล่อยจิตใจของเรา เพื่อให้เราสามารถรวบรวมความจริงที่สูงกว่าได้ ต่อไป ซึ่งเป็นวิธีเดียวที่จะกลายเป็นผู้รู้แจ้ง ดังที่ฉันได้แชร์ไว้ก่อนหน้านี้ พลังงานของราศีมังกรมีประโยชน์อย่างยิ่งในการช่วยให้เราทำงานร่วมกับเทโลเมียร์และไมโตคอนเดรียของ ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นสิ่งที่รับผิดชอบต่อระดับความกระฉับกระเฉงของเรา ซึ่งสิ่งที่เราควรรักษา และตั้งโปรแกรมใหม่ เพื่อให้สามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายในปัจจุบันของเราได้ กระบวนการเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณภายใน ที่ต้องใช้การทำงานภายใน ในระยะยาว เนื่องจากไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเปลี่ยนโปรแกรมเชิงลบและยักย้ายที่สืบทอดมา นี่เป็นปีที่จะดำเนินการต่อไปกับกระบวนการปลดปล่อยธาตุทางจิตใจและกรรมของเรา ดึงจิตวิญญาณของเรา และการเชื่อมต่อทางสูง ในขณะที่เรายังคงสร้างฮาร์โมนิกโลกใหม่ที่กำลังทอดสมออยู่แล้วในไทม์ไลน์มิติที่ห้าคู่ขนาน ทุกความรู้สึก ความคิด และการกระทำมีความสำคัญ ขอบคุณที่คิดและแสดงความรักเพื่อทุกคน ขอให้เดือนมกราคมเป็นเดือนที่เจริญรุ่งเรืองและเป็นที่รักสำหรับคุณ ภายในความรักอันไม่สิ้นสุด สองศูนย์สองสี่ กุหลาบ มังกร และเพชร เทวทูตไมเคิลประกาศว่าปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นปีที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงสู่โลกใหม่ และเรียกร้องให้มันเป็นปีแห่งดอกกุหลาบ นี่เป็นเพราะสองสี่ กุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของกาแล็กซี่ที่มีรูปร่างเป็นเกลียว และยังเป็นสัญลักษณ์ของหญิงสาวศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย ในปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมุ่งเน้นไปที่การทวงคืนตำแหน่งของเราในฐานะสิ่งมีชีวิตแห่งแสงในกาแล็กซี่ เมื่อเราเชื่อมต่อกับแสงสุริยะสีทองและรหัสแสงเพชร เราจะจดจำการเดินทางกาแล็กซี่ของเรามากขึ้น และเราจะรวมสิ่งนี้เข้ากับชีวิตของเราในฐานะผู้เชี่ยวชาญในโลกใหม่ นอกจากนี้เรายังเชื่อมต่อกับพลังมังกรอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เนื่องจากปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีมังกรของจีนเช่นกัน มังกรเป็นผู้พิทักษ์อันทรงพลังของผู้หญิงศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสมบัติภายในของความอุดมสมบูรณ์และความรัก เมื่อเราเชื่อมต่อกับพลังงานมังกรภายในของเรา เมื่อมันปรากฏเราจะรู้สึกมีพลังมากขึ้น และสามารถยืนหยัดต่อจุดยืนของเราได้มากขึ้น เมื่อพลังงานมังกรปรากฏบนโลก เราก็จะได้เห็นและรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลัง ในขณะที่โลกเริ่มปรับตัวเข้ากับรูปแบบและตารางใหม่ของเธอ เพื่อแสดงถึงโลกใหม่ และในขณะที่เธอปล่อยวางสิ่งเก่าและปลดปล่อยสิ่งที่ไม่มีอีกต่อไป จำเป็น พลังงานที่สำคัญทั้งสอง คือพลังงานแสงอาทิตย์สีทองของจิตสำนึกของพระคริสต์ และรหัสแสงเพชร กับพลังงานพลาสมาน้ำของกาแล็กซี มันจะเป็นปีที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ และพลังที่เปล่งประกาย และพลังอ่อนโยนที่เราเน้นไปที่ความรัก ความเมตตา การสนับสนุนและการเลี้ยงดูตนเอง ในระดับล่าง สิ่งต่างๆจะยังคงพังทลายและสลายไป แต่เรามุ่งเน้นไปที่จุดที่เรากำลังจะไป และสร้างความรู้สึกที่แข็งแกร่งของชุมชน และวงกลมแห่งแสงสว่างที่ทำให้เราแข็งแกร่งและชัดเจน ในขณะที่เราสร้างสิ่งใหม่ ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่แปด ที่เราจะต้องเข้มแข็ง และแสดงให้เห็นถึงพลังภายในของเรา ในทุกสิ่งที่เราทำ ขอให้มีปีใหม่ที่งดงาม และได้รับพร ปี สองพันยี่สิบสี่ การเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์จากสามมิติเป็นห้ามิติ มนุษยชาติถูกล้างสมองอย่างทั่วถึง อนูนากีลดความถี่ของโลกและความถี่ของมันลง การแบ่งขั้วจากบวกไปเป็นลบ มีไว้สำหรับสงครามและการทำลายล้าง ยิ่งมีคนถูกฆ่าตายมากเท่าไหร่ ส่วนที่เหลือก็จะยิ่งสามารถควบคุมและจัดการได้ดีขึ้นเท่านั้น ระบบเงินที่ใช้หนี้ทำให้ผู้คนมีหนี้สิน และทำให้พวกเขาตกเป็นทาส หนี้นักทฤษฎีสมคบคิดจัดอยู่ในประเภทผู้บอก โลกาวินาศเชิงลบ เมื่อสิ่งที่ตรงกันข้ามเป็นจริง พวกเขาคือผู้แสวงหาความจริง และผู้ประกาศที่แท้จริง เพื่อเปลี่ยนบวกเป็นลบ มนุษยชาติถูกล้างสมองอย่างทั่วถึง และปล่อยให้แกะอยู่ในโลกแห่งมายา โลกที่ประชาธิปไตยถูกประกาศว่าเป็นเสรีภาพ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือเผด็จการ โดยที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปกครองส่วนที่เหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น อนาธิปไตยจึงกลายเป็นการก่อจลาจล ในเมื่อมันคือการปกครองตนเองจริงๆ ยิ่งมนุษยชาติตระหนักถึงคำโกหกและการหลอกลวงที่โจ่งแจ้งได้เร็วเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งดีสำหรับทุกคน อย่าขี้อาย ปล่อยให้เป็นเรื่องท้าทายสำหรับคุณ ที่จะได้รับอนุญาตให้ช่วยให้เราบรรลุศักยภาพสูงสุดของเรา โลกของเราเต็มไปด้วยความโสโครก การโกหก การหลอกลวง ข้อมูลบิดเบือน การบิดเบือน ข่าวปลอม ความจริงเพียงครึ่งเดียว การฉ้อโกง รูปภาพที่ปลอมแปลง ภาพลวงตา หลอกลวง การโฆษณาชวนเชื่อ และการล้างสมอง ในช่วงสุดท้ายของวงจรสามมิติบนโลก ผู้ที่ตื่นขึ้นแล้ว มีหน้าที่แจ้งให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ทราบเกี่ยวกับการทำผิดทางอาญาทั้งหมดของ Deep State Cabal และเพื่อแสดงอาชญากรรมที่พวกเขากระทำต่อมนุษยชาติ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นในแต่ละวัน สิ่งเหล่านี้ถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงต่อมนุษยชาติที่กระทำโดยกลุ่มคาบาล ระดับสูงสุดภายในชุมชน อินเตอร์กาแล็กซี พวกเขาทำงานเบื้องหลังบนโลกและเพิกเฉยต่อกฎธรรมชาติทั้งหมด มนุษยชาติต้องเข้าใจว่า กฎหมายเหล่านี้ถูกละเมิด และถูกละเมิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งส่งผลกระทบร้ายแรง เหยื่อที่ไม่จำเป็นคือผู้ที่เข้าคิวรับฉีดฟรี เพื่อป้องกันที่ไม่มีอยู่จริง แม้ว่าจะมีคำเตือนมากมายจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ และมีความรู้เกี่ยวกับอันตรายของมันเหล่านี้ต่อมนุษย์ และเจตนาที่แท้จริงของพวกเขาก็ตาม เหยื่อ คือผู้ที่ป่วยทางจิต จากการล้างสมอง ในกลุ่มชายรักชาย ไม่มีการเริ่มต้นใหม่กับคนเหล่านี้ เพราะเหตุใด สองในสามของมนุษยชาติบนโลกจึงสูญสลายไปถูกเนรเทศ การสังเกตนี้เป็นผลมาจากการวิเคราะห์คำโกหกทางพยาธิวิทยาหลายอย่างโดยเจ้าหน้าที่ ไม่มีโลกใหม่ที่จะสร้างด้วยซอมบี้ได้ ความโง่เขลาและความบ้าในรัฐบาลทำให้สิ่งนี้สมดุล ถ้าไม่เศร้านักก็อาจหัวเราะจนตายกับความโง่เขลาที่ประกาศออกมาได้ การรอ คือการปลุกมวลชนโดยที่สมองเสียหายจากการฉีดหรือไม่ ส่วนใหญ่อาจจะไม่ตื่นจนกว่าลูกๆของตนเองจะตายหรือไม่เหลืออะไรให้กิน ไม่ว่าอย่างไรก็ตามใกล้ถึงจุดจบครั้งใหญ่แล้ว การเปลี่ยนผ่านของดาวเคราะห์จากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า จำเป็นต้องเพิ่มความถี่ของโลก ซึ่งคนแก่ที่หลับอยู่ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตนเอง ในความเป็นจริง ไม่มีอะไรสามารถหยุดการเปลี่ยนผ่านของดาวเคราะห์ได้ มันเป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการสากลของโลก การปรับอย่างกระตือรือร้น ซึ่งส่วนใหญ่สำหรับร่างกายกำลังดำเนินการทีละขั้นตอน เพื่อค่อยๆเพิ่มความถี่ของโลกจาก เจ็ดจุดแปด เป็น สี่สิบ เฮิรตซ์ ความสามารถในการเปลี่ยนจาก สามดี เป็น ห้าดี ดวงวิญญาณจำนวนมากได้วางแผนการจุติเป็นมนุษย์แล้ว คนอื่นๆเลือกที่จะไม่ผ่านกระบวนการนี้ พวกเขาสลายไปก่อนที่จะเปลี่ยนจาก สามดี เป็น ห้าดี มีเพียงหนึ่งในสามของประชากรเท่านั้นที่ตัดสินใจละทิ้งชีวิตทางวัตถุ เพื่อเข้าร่วมการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ขณะนี้พวกเขากำลังประสบกับปรากฏการณ์พลังงานของการเปลี่ยนความถี่ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พลังแห่งสวรรค์ สถานะของความเป็นอยู่ ความสมบูรณ์ของคุณเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของคุณ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มันเป็นแง่มุมที่ละเอียดอ่อนของชีวิต ที่คุณเชื่อมต่อกันอย่างเต็มที่ คุณคือความเป็นหนึ่งเดียว เมื่อคุณประสบกับการแยกจากกัน คุณจะตระหนักถึงกฎทางกายภาพของเวลาและสถานที่ เมื่อคุณได้สัมผัสกับความสมบูรณ์ของคุณ คุณจะตระหนักมากขึ้นถึงกฎเกณฑ์ของเวลาและสถานที่ที่ไม่ใช่ทางกายภาพ การแยกอันศักดิ์สิทธิ์ ความสมบูรณ์ของคุณไม่เคยเปลี่ยนแปลง มันจะกลายเป็นที่เข้าใจและนำไปใช้ในชีวิตของคุณมากขึ้นเท่านั้น ความสมบูรณ์ของคุณอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ทางกายภาพ คุณกำลังประสบกับความสมบูรณ์ ทั้งการแยกและการเชื่อมต่อ การได้สัมผัสถึงความสมบูรณ์ภายใน การแยกกันถือเป็นของขวัญอันศักดิ์สิทธิ์แห่งเอกลักษณ์ของคุณ มันเป็นของขวัญที่คุณมอบให้กับชีวิต และชีวิตก็มอบให้คุณ ความสมบูรณ์ในการพรากจากกันคือการให้เกียรติ รักตัวเองเพื่อให้พาหนะ แห่งการสร้างสรรค์ของคุณไหลเวียนไปด้วยชีวิต คุณคือเลนส์ที่สวยงามแห่งชีวิตที่สร้างสิ่งใหม่ เชื่อมต่อทั้งหมด ความสมบูรณ์ถูกสร้างขึ้นในตัวคุณ เพราะคุณคือชีวิต ร่างกายที่บอบบางของคุณ เคลื่อนผ่านความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไป และการแยกจากกันน้อยลง ตลอดการเดินทางสู่สวรรค์ คุณเพียงแต่ตระหนักรู้ถึงการเชื่อมต่อมากขึ้นเท่านั้น แม้ว่าประสบการณ์การแยกจะเป็นประธานก็ตาม คนในฐานะ lightworker มีสติสัมปชัญญะและกระตือรือร้นมากขึ้น ด้วยตัวตนที่เชื่อมโยงอันทรงพลังของคุณ คุณในฐานะ lightworker กำลังบำรุงเลี้ยงสถานะความเป็นอยู่ของคุณ เพื่อให้ความรักที่ไหลลื่นในทุกรูปแบบของคุณ ซึมซาบเข้าสู่อาณาจักรนี้ คุณกำลังเชื่อมโยงตัวตนที่แยกจากกันของคุณ เข้ากับกระแสความสมบูรณ์อันละเอียดอ่อน สมองทั้งหมด คุณอยู่ในช่วงเปลี่ยนฤดูกาล มีวงจรที่ยาวและมีวงจรที่สั้นกว่าด้วย เปลือกกำลังอ่อนตัวลง และแม้ว่าสภาพจะไม่สุกงอม แต่การเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นใต้พื้นผิว คุณกำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยตัวเลือกของคุณ แต่วงจรแห่งชีวิตยังสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นกับคุณด้วย กว่าทศวรรษที่ผ่านมา กระแสจักระหัวใจของคุณเริ่มเปลี่ยนไป สิ่งนี้ส่งผลต่อจักระในลำคอ และตอนนี้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อการไหลเวียนของสมอง เป็นการสร้างการเชื่อมต่อระหว่างกลีบหน้าผากและจิตใต้สำนึกมากขึ้น ทำให้คุณสามารถเลือกผสมผสานกับขอบเขตแห่งการเชื่อมต่อได้ มันกำลังสร้างความเชื่อมโยงกับหัวใจและความคิดของคุณมากขึ้น ความสอดคล้องภายในตนเองมากขึ้น จงเป็นทั้งหมด สภาวะความเป็นอยู่ของคุณ คือกระแสความคิดสร้างสรรค์อันทรงพลังแห่งความไว้วางใจ ทั้งกับตัวคุณและชีวิต เป็นสภาวะที่เปิดกว้างของการเป็นสันติภาพที่ผ่านความเข้าใจทั้งหมด มันตราตรึงและโอบกอดทุกช่วงเวลา มันเชื่อมโยงคุณกับชีวิตอย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น สภาวะความเป็นอยู่ของคุณคือความกล้าหาญอันลึกซึ้งต่อความรัก และการใช้ชีวิตภายในอาณาจักรนี้ คุณอาจมองเห็นได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และบางคนอาจรู้สึกลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่คุณกำลังประสบนั้นมีผลกระทบมากขึ้นในด้านข้อมูล เนื่องจากความสมบูรณ์ของคุณ สิ่งที่คุณเลือกมีผลกระทบมากกว่า แม้ว่าจะควบคุมไม่ได้ก็ตาม เพราะนั่นไม่ใช่พลังแห่งความรัก สิ่งที่คุณบำรุงเลี้ยงด้วยสภาวะความเป็นอยู่ของคุณ คือการโอบรับชีวิตอย่างเต็มที่มากขึ้น คุณเป็นแสงที่ทรงพลัง รักอย่างกล้าหาญ เรารักคุณเสมอ